สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับในช่องทาง YouTube ทุกๆคนแล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณกำลังแรงใจนะครับยอดไลค์ยอดวิวนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเป็นกำลังใจให้เบาหลองนะครับผม สำหรับแนวทางในคลิปที่สองนะครับเป็นแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวมสีนอยนะครับงวดประจำวันที่สิบสามนะครับเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเมื่อวานนี้ผมให้เด่นศูนย์เด่นสี่ไปนะครับวิ่งรูดที่สี่นะครับเน้นไปในนอยพิเศษแล้วก็นอยปกตินะครับตัวเด่นนี่มานะครับ แต่ว่าจับคู่ไม่มานะครับพี่ๆเสียดายนะครับเสียดายมากๆนะครับผม เมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมผลก่อนนะครับนอยเฉพาะกิจเจ็ดหนึ่งเก้ากับห้าแปดอันนี้หลุดไปนะครับ นอยพิเศษเก้าเก้ากับเจ็ดเจ็ดเนาะอุตส่าห์ให้เบิ้ลสี่สี่ก็มานี้ก็หลุดนะครับผม ส่วนนอยปกตินะครับนอยปกติ ศูนย์สามกับหกหนึ่ง หกหนึ่งนี่หลุดไปนะครับเนี่ยศูนย์สามก็ไม่มีนะครับ เด่นศูนย์นี่มานะครับ นะครับเด่นศูนย์นี่มานะครับ นี้มาในนอยปกติเนาะเด่นศูนย์พิเศษหลุดไปนะครับส่วนนอย วี ไอ พี นะครับสี่ สี่สี่สามกับหกสามนะครับหกสามก็หลุดไปนะครับ สี่สี่มาอยู่หน้าซะงั้นนะครับพี่พี่ เอฟ ซี อืมเสียดายนะครับสี่สี่มาอยู่หน้านะครับผมให้อุตส่าห์เน้นให้สี่สี่นะออกสี่สามนะครับผมอันนี้ก็ สายวิ่งสายรูดนี้ก็ถ้าเอาสี่ไปวิ่งรูดนี้ก็มานะครับผม เนาะมาในตัวเด่นนะครับสรุป จับคู่ให้เนาะไม่มานะครับเด่นศูนย์เด่นสี่นี่มาหมดนะครับแต่จับคู่ไม่มีนะครับเน้นไปสี่สี่ สี่ห้าเนาะออกสี่สามซะงั้นนะครับ สามตัวก็ตัวเดียวเสียดายนะครับผม อืมอันนี้ก็เก้าศูนย์สามอันนี้เก้าศูนย์แปดเนาะ นะครับก็มาถูกหลักอยู่ ครับผมสำหรับวันนี้แก้ตัวใหม่ครับ ก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ สำหรับใน โค้งสุดท้ายนะครับตัวเด่นนะครับผม ตัวเด่นตัวเด่นเมื่อวานนี้เด่นสี่เด่นศูนย์วิ่งรูดที่สี่เนาะ วันนี้ผมให้เด่นสี่เหมือนเดิมนะครับคิดว่าสี่น่าจะยังอยู่นะครับเด่นสี่เด่นเก้า นะครับวิ่งรูดนะครับ วิ่งรูดให้ไปที่เก้านะครับสลับในโค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับสี่เนาะสี่ก็จะมี สี่ศูนย์นะครับ สี่ศูนย์แล้วก็ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่สามแล้วก็ สี่หก สี่เก้านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนในเด่นเก้าวิ่งรูดที่เก้านะครับก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก แล้วก็เก้าแปดนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับที่จะเน้นให้ก็จะเป็นในนอย ปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับ ส่วนหลักร้อย หลักร้อยในสูตรนี้ ผมให้ไปที่ห้านะครับหลักร้อยในสูตรนี้ให้ไปที่ห้านะครับ ก็จะเป็นห้าสี่ศูนย์ ห้าเก้า หก นะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆสำหรับจะเน้นให้นะครับก็จะมีสี่คู่เช่นเคย หลักๆก็สี่ศูนย์ เก้าหก เก้าหก เก้าหกแล้วก็เก้าหนึ่ง แล้วก็ สี่สามนะครับคิดว่าไม่แน่อาจจะออกตัวเดิมนะครับเมื่อวานนี้ออกสี่สามเนาะวันนี้ก็อาจจะออกสามสี่ก็เป็นไปได้นะครับ สำหรับสามตัวก็ห้าสี่ศูนย์นะครับที่ผมชอบนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโค้งสุดท้ายนะครับ ก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับขอให้ปังๆนะครับวันนี้ อยากให้มาสามตัวนะครับเหมือนแนวทาง หุ้นนิเคอิในรอบเช้านะครับรอบเช้านี่ผมก็แตกสามตัวนะครับส่วนจับคู่ผมให้แค่สามคู่เนาะไม่มานะครับ ก็มาในวิ่งลูดนะครับวิ่งลูดแล้วก็แตกสามตัวนะครับสำหรับในรอบเช้านะครับ ส่วนรอบบ่ายก็ใกล้แล้วแต่ยังแต่ยังไม่ยังไม่รู้ผลนะครับผมเนาะก็ดีใจกับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่เอาตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็กราบสวัสดีครับ